สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้สำนักงานข่าว 9 ล้านวิว มารายงานข่าวที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี วันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 เกี่ยวกับเรื่องเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ชวนสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับกิจกรรม Jurassic World VR เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เป็นอย่างไร เดี๋ยวจะรายงานให้ท่านได้ทราบกัน เชิญครับ กิจกรรมนี้คือเชิญชวนมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับกิจกรรม Jurassic World VR at Chiang Mai Night Safari ฟรีตลอดเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้นะครับ
ที่แท้จริง ผมกล้าบอกต่อหน้าโนเกียเลยนะครับว่าเราทำได้ก่อนและสมบูรณ์แบบกว่า และทั้งหมดนะครับ เป็นผลงานของชาวเชียงใหม่ อยากให้พี่ๆช่วย อย่างที่ผอ.ให้โอกาสเรานะครับ ช่วยโปรโมทผลงานของชาวเชียงใหม่ ให้คนทั้งประเทศไทยรู้จักก่อนนะครับ แล้วเราหวังว่าผลงานของคนเชียงใหม่จะเป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกครับ ผมขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่มานะครับ ไม่รู้มีใครได้ยินแซนด์วิชไดโนเสาร์ของภรรยาผมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ขอบคุณเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจริงๆนะครับ ที่ให้โอกาสบริษัทเล็กๆอย่างเรานะครับ ได้มีเวทีมาแสดงความสามารถว่าคนไทยจริงๆคนเชียงใหม่นะครับ มีความสามารถทำเรื่องราว
เราจะไม่มีแค่นี้ เราจะมีอาจจะเล่นหลาย ๆ ที่อย่างที่บอกนะครับ ที่มาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับนักท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับ ก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เดี๋ยวคุณเสถียรก็จะนำพี่ ๆ สื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยเข้าไปสัมผัสเข้าไปรู้จักระบบนะครับ พี่ ๆ จะได้เห็นระบบเห็นความเป็นไปนะครับ ว่าระบบเนี้ยที่บอกว่าทันสมัยเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ระบบเนี้ยสร้างความตื่นตาตื่นใจเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมอบให้ทางคุณเสถียรและทางทีมงานของผมเนี่ยนำพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็เข้าไปทดลอง
เป็นต่างประเทศทำต้องใช้เวลาประมาณ1ปีนะครับ ทีมงานของเรานะครับ ใช้เวลา 20 วันในการ demo ตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่เป็นเวอร์ชัน demo ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันจริงนะครับ จะสมจริงกว่านี้ประมาณ 4-5 เท่า แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องที่ยาวแล้วก็เข้มข้นกว่านี้ได้อีกเยอะนะครับ ระบบที่เราใช้จะเป็นระบบที่สามารถใส่แว่นเข้าไปนะครับ โดยไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องมีสายอะไรอีกแล้วนะครับ แล้วเดินอยู่บนแพลตฟอร์มของเรา ซึ่งเป็นระบบยิง tracker จากด้านพื้นขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นความละเอียดความเร็วนะครับ ตอนนี้ในโลกนะครับ ไม่มีที่ไหนทำได้เร็วแล้วก็ละเอียดเท่าเราแล้วนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านที่มา ยังไงเราขอเชิญทุกท่านเข้าไปชม
พลาดไม่ได้นะครับ ว่าเป็นแห่งแรกของโลกที่เชียงใหม่ ไม่มีอีกแล้วในโลกนี้